สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ จากกรณีที่ศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายพัฒนพลกุญชรหรือดีเจแมนและนางสาวสุธีวัน กุญชรหรือใบเตยพร้อมพวกรวม6รายในคดีร่วมกันฉ้อโกงแชร์ Forex-3D หลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกงเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาล่าสุดรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษกประจำกรมราชทัณฑ์นายสิทธิสุธีวงศ์บอกว่ากรมราชทัณฑ์ได้รับรายงานจากทัณฑสถานหญิงกลางและเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครได้รับตัวทั้ง6รายไว้ในการควบคุมเรียบร้อยแล้วโดยได้ดำเนินการตรวจสอบจัดทำทะเบียนประวัติประเมินสุขภาพเบื้องต้นและส่งตัวเข้าสู่ห้องแยกกักโรคผู้ต้องขังรับใหม่จากภายนอกตามมาตรการป้องกันโควิด -19 เมื่อครบกำหนดจะส่งตัวเข้าแดนแรกรับต่อไปนายสิทธิบอกว่าได้รับรายงานเพิ่มเติมว่าใบเตยมีอาการเครียดเล็กน้อยนอนไม่หลับและยังไม่รับประทานอาหารซึ่งใบเตยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตัวตามระเบียบของทัณฑสถานเป็นอย่างดีส่วนดีเจแมนรับประทานอาหารได้นอนหลับพักผ่อนได้ไม่มีสภาวะความเครียดและปฏิบัติตามระเบียบของเรือนจำปกติกรมราชทัณฑ์ขอเรียนว่าการปฏิบัติต่อใบเตยดีเจแมนและพวกเป็นไปตามมาตรการรับตัวผู้ต้องขังเข้าใหม่จากภายนอกตามปกติและมีนโยบายปฏิบัติต่อผู้ต้องขังด้วยความเท่าเทียมเสมอภาคพร้อมดูแลผู้ต้องขังตามหลักสิทธิมนุษยชน
พี่นักข่าวหลบของหน่อยนะคะขอไปด้วยนะจ๊ะ
รวมโค้นะครับ
ขอบคุณค่ะ